ข้าพเจ้านายอนุวัต์พรมสิงห์ขอเพลงวายจากสาตยายพุทธมนตวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์ข้าพ้มคำว่าปฏิเถระเจ้าองค์ลกบูสมเด็จลุลุงปูปิลุงปูศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณปรารถนาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าเป็นพระเจ้าเป็น เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนตลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตราคันชตุเทวตาสัตถมังมุนีราชาสุนันตุสักกโมขทังสักเกกามิจารุเปคิริสิขาราตเตจันทริเควิมาเนทีเปรตเทจะกขเมตารุวนัคหานเขหวัตถุปิเขเต ภุมมาเจยันตุเทวาชารัฐราบิสมียะกะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจันังสาทโวเมสุนันตัวธรรมสาวนาการโออยัมพันตาธรรมสาวนาการโออยัมพันตาธรรมสาวนาการโออยัมพันตาบทสวดนมันการสธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tasaa paka bato arahato sama sampu tasaa boso sajaria kata nati me salanang anjang putu me salanang warang ete nasa jawasena soti me hon tusapata nati me salanang anjang damo me salanang warang ete nasa jawasena soti me hon tusapata nati me salanang anjang sangko me salanang warang ete nasa jawasena soti me hon tusapata พุทโธตมหาการุณีโกนาโทติอาทิกาคัถามหาการุณีโกนาโทอัตตาเยสาพปานินังบูเรนตวะปรมีสัพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสะจวาเชนะมาหงุตสพพุปัตถวามหาการุณีโกนาโทหิตายยสาพปานินังบูเรนตวะปรมีสัพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสะจวาเชนะมาหงุตสพพุปัตถวา Maha ka runiko na to su ka papaiang hutawa para mi sap sampo timutaang ete nasad jawa se namamah hontu sap pattawa ma semyasun Ewa me sutang i kan semang pakkawa seke suwi harti kappi rabattu seming mawane maha Mahaata pikusangkh na setting panjemate Hipiiku sette hin sappe hewa punya ta hanante kita seni jelukga tuh बtayi puuye na seni petitati Pak kawanang ta sena ya pi kuanganca adagoang sutaikanangwanaang si yang ko pakwa seke shopfi ha kepi rawatu seming mawanmahtapi kuanggen na Siting panjemate एकु सतत 희 सपे ह्य व रदहन्ते हिता सहित लोका तातो हि देवता ये पुये न सनिपतितो होती भगवन् तं दर्शनाया पि पसंग संजय यनु नमयाम् पि हेना भगवा तिनो पसंगम यम उपसंग मित्रवा भगवतो सन्ति के पत्यक कथा पस्य यमिते आधगोता देवताते यता पि नाम फारव अपृसो समन चितं वा पाहंग पासारि पासारितं वा पाहंग समनस्य एवमि वा सुता वा सेसु देवेसो

กายาสมาคตาอาขตมหังอิมังธม์สมัยังทักขิตาเยวะอปราชิตัสังคันติอาตะโกอปราเทวตาภควาโตสันติกเมังคาทังกพาสิตาตาปิกโวสมาทั้งสูจิตังอาตะโนปุชุกกรรมกังสูสาระชีวานีตานิกะเหตวะอินเรยานิรคันติอันิตาติอาตโคอปราเทวตาภควาโตสันติกเมังคาทังอภาสิ สันติเกอมังคานังอปาสีเจตวากีลังเจตวาปะลีหังอินตะคีลังโอหังจะมะเมชา

ตติตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพีภควันตานังเอตาปรมะเยวะเทวตาสัมนิปติตาอหิสสยยถาปิวหังเอตาริเปิเติกเว व िสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสั

สิโรกามนุตคาซามิยัทธคุมันติสิตาเยสิตากิริทัพรังหิตาตาสมังหิตาปุดุสีหาวาลันทีนาโลมะหังสาภิสัมปุโนโอทาตมะนัสาสุทธาวิปัสสนะมะนะนาบิลาปิญโยปาจัสเตยตวาระนีกปีละวัตเวสตัวมณฑิสตตาสาวกเกสารเนรเตเทวกายะอาภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเทจัตตาปมะกรุสุตวะพุทตสาสานั้ Teṣam paṭu rahu yānāṃ amanuṣa na tathānāṃ apēke sattamaṭakūṃ sahasa atā sattareṃ sattākē sahasaṃ nāṃ amanuṣa na mataṃ apēke nāntamaṭakūṃ titha sappābubhaṃ tān jāsappā apinayā babākitaṃ nājākumādāto amantajī sattasa vakē sarane rāte tevagāya apikatā tevichana tāpikavo yevohṃ kitiyī saminchi rāhi anopabho tata. สตาสหสงคารปยาคาปุมมากะปีลววตะบะเอติมันโตชุติมันโตวันหน้ามันโตยาสสินโนโมทมานาอภิกรมุงปีกูนังสามีติงว่านังชาสสาหีมวพตายาคานาณตะันโนเอติมันโตชุดติมันโตวันหนามันโตยาสสินโนโมทมานาอภิกรรมุงปิกูนังสามีติงว่านางสตารคิราติสหสายาคานาณตะันนโนเอติมันโตชุติมันโตวันหน้ามันโตยาสสินโนโมทมานาอภิการมุงปีกูนังสามีติงว่านังอิเจเต สซราชสังฆายคารนาณะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะเสศิโนโมทมานาอภิกามุงปิกูนังสาวมิติงวะนังเดสามิตาปันจัสตายคารนาณะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะเสศิโนโมทมานาอภิกามุงปิกูนังสาวมิติงวะนังกุมบิโรราชกิโกเวปุลลสานิเวสนัง Kau serta akan mendapat alasan dan умum kar estajar Empat Pas Nuara kepada Yesaya di High Se уров seeds. Dan akan luar kemas Raja Erosu, danelson dan highly crowded guru-guru yang lain atas itu. Jika anda ber bellsara kamu akan meminta pada Raja melukis aktif tanda Raja selama itu saja. iATB semangatu keluarga, menghampiri kita bersebutnur. Tetapi kita berikan latihan kepada kepada orang semua yang berasal dari raja anda, ผมปัญทานันอธิปติมหาราชายาสฤษดิศกุปตาปีตัสสปะหาโวอินทนามาม่าหับลาออทิมันโตชูติมันโตอันน,นานมันโตย่าสิสโนโมธมานอาอภิกรรมุงปิกูนังสัมมิติงว่นัง ปาชิมันจ่าทีสังราชาวิรูปโกปัสสสตินาคาังอธิปติมหาราชญาสสิโสปตาปิตัสสาภะหบุอินนันนามาหบพลาเอติมันโตชุติมันโตนัมโตยะสสิโนทัฏฐานาภิกรมุงิกูนาสาวมิติมานังอุตตารัญจาติสังราชากูเวโรตัสสะสติยาคางอธิปติมหาราชญาสสิโสปตาปิตัสสาภะหบุอินนันนามาหบพลาเอติมันโตชุติมันโตนัมโตยะสสิโนโภธัฏฐานาอภิกรรมุงพิกุนางสาวมิติมานังปุริมาธิสังตัทารโตตักินีนาบิลุกไโ ปัญชีเมนาบิรูปโกกุเวรุอุตรังติสังจตารโตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาตัลทลมานาทั้งสุบเนีกับปีละวัตเวเตเสมายาบินโอทัสอาคุวัจญิกัสตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิบูโตสหะ จันทโนการมาเสด็โทจากินนุมันโทนิมันตุจาปะนาโทโอปะปัญโยจาเทวสุตโตจามัตเรีจิตาเสนนนตะคันตะโพนาโรราชาสนุสวรอากุปัญจสิโกเจวะจิพารุสุริยวาจะเอเดชนิจาราชาหนคันตะปัสหราชบีโมตมานาอภิกรรมงภิกุนังสมิติมังอนาคุณาพสนนคาวิศาลาสหตาจักกะกัมภราสัตระอากุปายาคสหญาติบียามุนาดตะตะาธาจักอากุนักกายสีโนเอราวันโมานาโกศบกะ ต่ำมิติมนังเยนนาคาราชิสหาสหราชิติพาธิชาปัจจิวิสัตย์จักรวเวหาญาติวะนามาชปตาติจารสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชนามาสีสุปันนโตเกมมะมกาสิปุตโตกันันยวาจังายุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสารนามังสาสุปุตังชิตาวะชิรหานเทนะ สามูทางอสุราสิตาปาตโรวาสวัสเตอเจิธิมันโตยัสสิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธนบีรักษาเดปยบจิติจุติจักปะหาราทนะมุติสหัสตันจาผลิตุตานังสาวเปเวโรจานามกาสนัยหิตบาปริเสนังราหุปตะมุปากหมงสามเณยธานณนิพทันเตปิกูนังสมิติมนังอาโปจเทวาปะทวิจเตโโวโยตธาขหมงบรุณาบรุณาเทวาโสมุจยัสมัสหะเมตตากรุณาไกกาอาคูวเทวาเยสสิโน Sesete seta gaya sepenuhannya tawatino, iti manto chuti manto wana manto yasa sinomo thamana pika mong piku nang sami ting wanang. Wedu jatewa sarire jasaama jatweyama jantah suh bnisade wajantah magu purakita. Tude jat suh bnisade wajuriya magu purakita na khata ni purakita wajaku mantapa rahaga. Wase nang waseo seso sakupa kapuri nato sesete seta gaya sepenuhannya tawatino, iti manto chuti manto wana manto yasa sinomo thamana pika mong piku nang sami ting wanang. อาทาคุงสหภูเทวะชรมกิสิขาฤวะอริตกาจโรชาจามุมภาบุภานิปัสิโนวารุนัสหะธรรมะจะอาจุตาจะอนิสิกาสุริยารุจิราอากูอากูวัสสวเนิสโนทเสตเถระสะทากยสเปนานตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนามันโตเยสินโนโมธมานาภิกรรมงภิกขุนางสัมมิติวะนังสมานามหาสมานามานุสะมนุสุตมาทิทธะปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาทาคุงฮารโยเทวาเยจารุหิตวะสิโน Para ma, para ma, ako, tewa, se, te, se, sa, -sa -pena ta, ga, yasa, na, no, เอติมันโตชุติมันโตวันหมันโตเยสัสสิโนโมทัมานาภิกกรรมมภิกขุนังสามิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกานาสัสหะโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจักนะสธรรมะตาหารักขยามิสกาเะเยสสิโนท่านายังอาคาวิชนโนโยธิสาอภิวัสติตาเซเตสะสทากายาสเปนานาตวันิโนเอติมันโตชุติมันโตวันหมันโตเยสัสสิโนโมทัมานาภิกกรรมมภิกขุนังสามิติงวะนังเคมียาดุสิตายามากาตะกาจะเดสสิโนสัมพิตาการามาเสถาโชตินนามาจะอาสวา นิมารติโนอากุอาทาคุปารานิมิตาเสตเตสะสะกายสเปนะนาตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสสิโนโมทัมนาภิกกรมุงภิกูนังสาวมิติวะนังกเสเตเทวะนิกายาสเปนะนาตวันิโนมานามันเยนะอาคันชุงเยชันเยจติสาสหะปุถัชชาติมากีลังโอคาตินานามาสวังตะเคโมคาตรังนากันจันทังวะอาเิตาติตังสุปรมาปรมาโตจัปุตตาอิติมาโตสหะ สันนกุมารโรติโสจารโสประกาศสมาติม hmm. ณังสหัสภัมโลกานังมหาปมมาภิตติอุปบาโนชิติมันโตปิสมากายโยยะสิโสตเสตตาอิสระอาภูปัจเจกาวะสาวะติโด เตสันจักมาชาตโตอาคาหาริโตปาริบาริโตเตจัสเปอภิกันเตสินเตเทเวสปรัมเกมาราเซนนาอภิกามีปัสกาการหันสามัญสิยังเอทาคันธาธาพันธาธาราเกนาพันธมามตัวสมันตาปาริวาเรธาโมโวมุติตทะโกตินังอิติตถามหาเซโนกันหาเซนังอเปสยยปานินาตารามหาจักกะรังกัตวานะเพราวังยาธาปาบุสโกเมโทท่านนังยันตสาวิสุโกตถาโสปจุธาปฏิสังขุโตุอาศัยมภเสี

นโมเมพุตเตชะสารตนตยตามิกาเตชะประสิทิประสิทวานารายปรเมสุราเสียฐีพรหม้าจะอินทาจะจตุโลกาคัมพีรากาสมุตธาปูตุงคังกาจะสัพพรมชัยยะประสิทธิภวันตเตชะยะชะยะตอรนิทอรนิอุตติอุตติาทีาทีชะยชะยะกคกละโตลันิัยนิไรใสเสนาเมรุลาจะป้นโนรชีชะยชะยาคัมพีรสมภพ นาเกณฑนาคีปิสาจะพูตกาลีชยชัยตุนเมตตาโลเกีชยชยสิงคีสุธาธานโมคคะชาชยชยวรุณโมุขสาตาชยชยจัมปาทินาทกุลลขันธกาชยชยกาชะกุนตุโรสุการาพุชงสีหะภยคติปาชยชยวรุณโมุขยาตาจิตาจิตาเซนารีปุนาสุติ นอรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยยะธรณีตาเรศธาสุชัยยะชัยยะธรณีสันตินสตาชัยชัยยมังกรราชาภวะเขชัยชัยวรุณนยัคเขชัยชัยราคะเสสุราภูชเตชาชัยชัยยะปรัมเมินตะคนาชัยชัยราชาติราชานชัยชัยชัยปาทวิงสัพพชัยชัยอรหันตาปาเจกพุทธสาวะชัยชัยยะมหิสุโรหโรหริ เทวาชยชยพระมาสุรโกชยชยนาโกวิรุณณโกวิรูปโกจันติมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเบโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชนโหกุมาโรตัธรัตโกอัาระสะมาเทวาเสียฐิตาปัสสาทายโยเยสิโนสาวกัสชัยยารามโมภวันตุเตใจธรรมโม จะสังโฆจะสถทปารวจะใชัยังเอเตนะใชัยตเชนะชัยโสติปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตใชัยมังคลังชโยปีพุทธสสิริมาตุยังมารัตจปาปิมาตุปราชโยอุโคสยามโพติมันเตปโมติตาใช่ยตถาพรหมคณามหิสิโนใชโยปีพุทธสสิริมาตุยังมารัตจปาปิมาตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยัตทาอินทคณามหีสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโตอยังมารสัจปาปิมตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยตธาเทวคณาเมหีสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโต อายังมารัสจะจปาปิมาโตปาราชโยโคสยามโพธิมันเถวโมติตาชายาตธาสุปันนัคนาเมหสิโนชโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมารัสัะจปาปิมาโตปาราชโยโคสยามโพธิมันเถวโมติตาชายาตธาหนาะคนาเมหิสิโนเชโยปีพุทธศสสิริมโตอายังมารัสจะจปาปิมะโต ปาราชโยุโคสยามโพจิมันเตบามูติตาชายาตธาสุพราหมะนาะไมเอสินโอเชนโตธิยามูเลสากยายนันนาตวติโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยันสุชายมังคะเลอปราชิตตปัลลังเกศิเศปตวิปโกรเรอภิเศกสาปพุถุตานงอัภคปโตปมูตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโติตังสุขโนสุโมหโตจัสุจิตังพรามจาริโส पथा कि नंग का या गामंग गामंग नंग नंग दे दे का मंग वाचा का मंग पथा कि ते पथा कि ने ते आतरा ता सुगिता विरुन्हा बुद्धसास ने अरोखा सुगिता हो ता तपे ही या तिपे सुनान तो बोन तो ये थे वा अजमिंग था ने अधी का ता थी का युका जता हो तो सुगिता हो तो सापथा लाखन तो सापसाता नंग ยากาจิปัตถาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรัายุตตาการีปวัสสันโตวัสังวสาวิราหการุคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะทารหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง एवामि सुतं एकं समयं अंग भगवासा वातियां विहारती चेतवने अपानपिन्दकासा आरामे तातको भगवा बिको आमन्ते सिबेकमोति पदान्ते तीते विगो भगवतो पादसोसु भगवा एतदवोचा उपाधावा पिकवे तथा तथानां अनुपदावा तथा कथानां गीतावासाधातु धम्मति तथा धम्मानि या मता सफे संहार अनिचाति तां तथा कथो अभि सम्पुषति अभि समेति अभि सम्भुषितः वा अभि समेत वा ते सेति पाञ्जपेति पाथपेति विवरति विपाचति उतानि करोति सफे संहारः अनिचाति उपाधा वापिकवे तथा कथानं अनुपथा वा तथा कथानं धीता वा स धातु धंमति तथा थम्मनी या मता सपे संघारा दुखाती तंगत अभी सामपुजति अमे अभी संपुचित अभी शमेत विखति ते से पंजपे पाथपेतिवरती विभाजतिता कौती सपे संघारा दुखा ते उपिखव तथा खता नंग अनुपथा वा खता नितिता था धातु थमता थम्मा या मता सपे थमता ते था तो अभी सम्पूछति अभी समेति अभी सम्पूछिततवा अभी सममेतवा आजििकती थे सेती पंजपेती पाथपेते विवारती विभाचति उतानीगारोती सभ थम्मा अनाताति इथामा भोच पकवात අतमनाते भिकु पकवा, पकवा तोों पासीता अभिनंदुनते पुवरभथे करताका था। อดีตตังนานว่าคะมือยานาปฏิกังเคานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรประมุถึงส่งที่ยังมาไม่ถึงอย่าทาตีตามปะหีนั่นตั้งอัปปาตั้งจ่าอนาคตัง้งสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัาจุป,ปัานั้นจจโยธรรมังตถทาตถทาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามโนปรุหยเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั่น,นจังแกมแจงไม่งอนเง่นคอนแคลนเขาควรปอกคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจ,จมาตาปังโกชัญญามารนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาะหิโนสังฆาราันเตนามหาเซเนนมาจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากจ่่ไม่มีสําหรับเราเอเวงวังวิหาริมาตาปินอโหราตามาตันติตัง ตังเวพระเทกราตวติสันตโออาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบยอบเกลเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคั้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็วน่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจจเวคนาสัพเพสังคาราอนิจจาสังขาราขคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไปทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาณัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตั้งชีวิตของเราไม่ยั่งยืนถู้วางมรณะความตายเป็นของอยั่งยืนอวสังมยามริตาพังอันเราจะเป็นตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังมีชีวิตตั้ง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุบรอบชีวิตตังเมอยอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมอระังเมีอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงบาตตาควรที่จะสังเวชอยังกายโย่จืร่างร่างกายนีไมไในรั้งอยู่นานอเป,ตว,ญญปตวิญญาณโอครันปัสสาววิญญาณชนทั่วซึ่งเสียแล้วอดิเสสติจากงอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดินอริงฆารังอีว่าประดุดบ้าดังท่อนไม้และท่อนตืนนี้รัฐทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนาะอุปาทาวะยะธรรมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมนาอุปาจิตวานิโรจนเตการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปาสมุสโกความเข้าไปสงบระกนับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเปสตามารันติจามารินสุจัมาริสเลสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายมัตเตวะหังมาริซามีเราก็จะากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิมีเอตสังสยอ ความสงสัยในความตายนี้เขาไม่มีแก่เราเลยบวชชวยเมตตาย่างกินจี้ย่างกินจี้กูสรังกรรม,มังสเปหีพาเตหีกันตังปุญญโนอนุโมทันตัวสุนันตัวพลตัวเยเทวาอัสมิงธานีอติขตาติขาย,ยิกาสะท่าหงโต onto, สุกิตาโหงโต onda, ตุกะปมุจจนโต Mata pita sukita hon tu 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 sa phe ya ti ka sukita hon tu tu kha pamun chan tu sa phe sukita hon tu tu kha pamun tu sa phe pi sa sa phe kha sa phe pe da sukita hon tu tu kha pamun chan tu sa phe ariya yu sukita hon tu tu kha pamun chan tu sa phe sukita hon tu tu kha pamun chan tu sa phe sukita hon tu tu kha pamun chan tu sa phe sa ma ti nang sa mi chan tu นะโมโพธิสัตว์อคติมายาอิติภะคะวะนะโมโพธิสัตว์อคติมายาอิติภะคะวะนะโมโพธิสัตว์อคติมายาอิติภะคะวะปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทเปเเทเรโพธิเเทเรติงติงตาธรรมธาเนนภวันตุปุชิตาสุติงการเตธาวิหารัมณทะเลเทราชมาชานวกาจะพิกบัวตารามิกาธานาปฏิอุปัสสกาขามาจะเตสาคะ Nika mahajisara sapa n bhuta sukita pavantte chara puja ye pi cha anta sambhava sangseta citta atavo papa dika ninya nika thamma varang baji sade sabbepi thukasa garoto sangkayang thato jirang satang thamo thamatha rajapukala sangko ho tu sama ko wa ataya hita yca amira kadu satamo sabbepi thama jarino booting sampapunya ma thami ariya pavajde. रजन्नाहोन् तोसापे पिपानि नो भूता जातने तमधारं प्रवेशं तोकारे देवो पबुसतो बुद्धिभयय सताना समिथं नेतु मेतनिं मातापिता च अरच्छानि तं रखन्ति पुत्तकं एवं तमेन राजा नो प्रजनं रखन्तु सप्ता देवता उयोचना कथा tu ka pata jani tu ka baya pata jani paya so ka pata jani so ka hon tu sape pi pari no jam hi sambhatang punya sambhatang sape dewa nu mo dhan tu ya thanang thanang tu si lang lakang tu sape tha bhavana bhira da hon tu khan chan tu teva ta kata sumangkara sumangkara kata hon tu sumangkara lang lakang tu sape dewa ta สัพพุทธานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรมหันตุสัพพังสุมังคารังราคะตุสัพเทวตาสัพพุสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรมหันตุสัพพังสุมังคารังราคะตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรงสัพเพปุธาบรปตตาปเจกานาจายังพลังอรหันตานันจเตชินารัะันปันตมิสัพโส Sapè Buddha Prapta Batekanan Jayang Phalang Arhanta Nenja Techenarakan Pantami Sapeso. Sapè Buddha Prapta Batekanan Jayang Phalang Arhanta Nenja Techenarakan Pantami Sapeso. Sapè Buddha Prapta Batekanan Jayang Phalang Arhanta Nenja Techenarakan Pantami Sapeso. Sapè Buddha Prapta Batekanan Jayang Phalang Arhanta Nenja Techenarakan Pantami Sapeso. Sapé Buddha berapata berjegalan jayang pelang arahan tanan jati cina rakan pantami sapeso. Sapé Buddha berapata berjegalan jayang pelang arahan tanan jati cina rakan pantami sapeso. Sapé Buddha berapata berjegalan jayang pelang arahan tanan jati cina rakan pantami sapeso. Sapé Buddha berapata berjegalan jayang pelang arahan tanan jati cina rakan pantami sapeso. Sapé Buddha berapata berjegalan jayang pelang arahan tanan jati cina rakan pantami sapeso. ขออนุสรณ์ถึงบุญสมณะจะเป็นสัพพศีลมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค็งแกร่งปลอดภัยจากตัวจากส่งจากโรคจากภัยจากอันตรายทั้งปวงให้มีฐานะได้อันสิริมั่นคงเป็นสัมมาอันธิบดีตอธรรมข่าวไม่มีโอดักได้จนก็อใหญ่ใ้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนใงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพดาเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการโยมกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้องสงอนุภาพมงคลเป็นสมุสทรถูกองคลพรอะติกายยศเสด็จที่ทั้งฝ่ายไทยและฝ่าย,ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่ซ้ำซึ่งอมูลเรื่อต่จะสังเกตให้เปลี่ยนโดยกุฏานุภาพเทวนานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิมมริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกคน